ตลาด YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมนำเสนอ Honda City ปี สองพันหนึ่ง นะครับผมกับราคาแค่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ รถสวยๆ สภาพดีๆเลยนะครับผม City D สิบห้า S นะครับ สภาพพร้อมใช้น้ำมันล้วนนะครับ รถยังมีประกันชั้น สาม แถมมาให้อยู่นะครับผม ภาษีก็ หกห้า เลยนะครับ เป็นรถบ้านนะครับ เล่มพร้อมโอน ตัวรถดูโดยรวมสีโดยรวมแล้วยังสวยเงางามนะครับ แต่อาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างตามอายุรถนะครับผม ทรงสวยๆนะครับ ภายในสะอาดครับผม เป็นเกียร์ออโต้นะครับ หน้าต่างไฟฟ้าครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ เบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ ห้องเครื่องนะครับ สวยๆ ไม่มีรอยชนหนักครับผม สนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยครับผม เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่นายหน้า และสำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ